SAS, Sass. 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 Scandinavian Sass. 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 SAS. Sass. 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 หัวแมงกอนอะหัวแมงกอนนี่สถานีรถไฟกับอะคุยเอ่อิีเด็กก็จะมาเที่ยวกันนะ it's now the cold right ตอนนี้เป็นฤดูหนาวอ่ะ เขาก็จะปิดนะคะชิวารีก็คือไม่เปิดดูดูหนาวฟินเนอร์วินเนอร์ซีซันคือในเมืองนะคะในเมือง,ใน,องในเมืองเขาเป็นฮากเก่น